สวัสดีค่ะ The Packing ที เอช ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เกดจะพาทุกคนมาดูนะคะว่าร้านเรามีกล่องไซส์ไหนบ้างนะคะอ่ะดูเลยนะคะนี่ตัวอย่างนะคะคร่าวๆเนาะจนถึงฝั่งนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันค่ะ ตัวอย่างปะ ก็จะเริ่มตั้งแต่นะคะ เบอร์ไซส์เล็กสุดเลยนะคะ ไซส์เล็กสุดมาเรื่อยๆนะคะ อยากได้ไซส์ไหนถามได้เลย จนถึงไซส์ใหญ่สุดนะคะ นี่เลยนะ ยาวถึง หนึ่ง เมตรนะคะ กว้าง ห้าสิบสาม เซนกันเลยทีเดียวนะคะ นี่แล้วก็ไปดูตัวอย่างอีกทางด้านนี้นะคะ นี่ดูเลยนะคะ ชอบไซส์ไหนนะคะ มีทั้งแนวตั้งแนวนอนนะคะ เลือกไซส์กันได้เลยนะคะ ร้านเราค่ะมีทั้งหมดนะคะ ยี่สิบห้า ไซส์กันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเข้ามาข้างในค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ไซส์กันเลยทีเดียวนะคะ ให้ทุกคนเลือกได้เลยนะคะ และอนาคตนะเราก็จะมีไซส์เพิ่มอีกนะคะ เบอร์เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราขายทั้งส่งและปลีกนะคะ ใครซื้อเป็นแพ็คก็จะถูกลงนะคะ โอเคไหมนะ อย่าลืมนะคะ เรายังมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ใครซื้อ สองร้อย ขึ้นไปนะคะ ยังได้สะสมแต้มอีกด้วยนะคะ หนึ่งดวงนะคะ ครบ สิบ ดวงนะคะ ยังใช้สิทธิ์แลกซื้อได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซื้ออะไรก็ได้ในร้านนี้ค่ะ รวมได้หมดเลย แค่นี้ยังไม่พอค่ะ ซื้อครบ หนึ่งพัน นะคะ ยังลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โอ้โห ลดหลายต่อกันเลยทีเดียวนะคะ ใครไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ บอกเลยนะว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นพันใบถึงจะได้ราคาส่งนะคะ ซื้อแค่ ยี่สิบ ใบค่ะ หนึ่งแพ็คแบบนี้ค่ะ ยี่สิบ ใบ คุณก็ได้ราคาส่งแล้วนะคะอ่าแล้วยังมีสะสมแต้มและส่วนลดกันด้วยนะคะ ใครนะคะสนใจนะคะก็ทักทายเกดเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะ มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเรา The Packing ที เอช ค่ะ สวัสดีค่ะ